สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะมาชงโปรตีนให้ทุกคนเบิ่งนะคะ คือจริงๆแล้วอะติ๊กอะคือกินแน่บ่กินแน่ค่ะทุกคน แต่ก็บ่แบบ แต่ก็บ่แม่นว่ากินซุมื้อเนาะ คืออยากกินตอนไหนฉันก็กิน โปรตีนก็คือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ โปรตีนพืชคือดีมาก ดีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ บ่มีพิษบ่มีภัยอีหยังเนาะ บ่บ่คือบางอย่างกะอ่าโปรตีนที่จากเนื้อก็จะมีพิษมีภัยสำหรับบางคนนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ติ๊กก็จะมาชงโปรตีนจากพืชนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ โปรตีนถั่วลันเตาสีทอง เดี๋ยวจะอ่าบอกประโยชน์ของมันนะคะสองแกะสองช้อนนะคะ กับน้ำประมาณ ร้อยห้าสิบ นะคะ จริงๆแล้วก็ใส่แก้วเชคก็ได้นะคะทุกคน ผู้ใดมีแก้วเชค แต่ว่าติ๊กก็มีอยู่แต่ว่ามักเล่นอันนี้ค่ะทุกคน จริงๆ คือมือเนี่ยติ๊กจะใส่ให้ทุกคนดูก็คือว่ามีอ่าเมล็ดเจียนะคะ ซึ่งเมล็ดเจียเนี่ยติ๊กแช่ไว้แล้วนะคะ ก็คือชอบเพราะว่าเมล็ดเจียเนี่ยมันก็เป็นธัญพืชนะคะ มันมีอ่าเขาเรียกว่าอย่างไฟเบอร์สูงนะคะ ไฟเบอร์สูง อันนี้ใครมีแก้ว shake shake นะคะ ใส่เมล็ดเจียเจียด้วยจะได้อิ่มนาน โปรตีนนี่ก็เฮ็ดให้เฮาอิ่มนานนะคะทุกคน คือติ๊กเป็นคนชอบกินจุกจิก ตอนเนี้ยอ้วนมาก น้ำหนัก หกสิบแล้ว คือพักบางนึงอ่ะผอมไป แต่ด้วยความที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ออกกำลังกายแบบแรงๆไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลยกลับมาอ้วนอีก แต่ว่าก็ไม่ได้กินอะไรที่แบบลดความอ้วนนะ สะส่วนมากก็จะกินพวกโปรตีนเป็นหลักนะคะ เพราะว่าเฮาเฒ่าแล้วนะคะ จะเข้า สี่สิบ แล้วนะคะ ปั่นเข้าที่ดีแล้ว อุ้ยหอม โปรตีนนี่หอมมาก แล้วก็หิวข้าวอีกทีก็เกือบบ่ายสามเลย อันนี้เอาเรื่องจริงนะ ถ้ามือใดกินคือแบบแทบบ่หิวข้าวเลยนะคะ แต่ว่าอะความบ่หิวยังไงถึงแม้ว่าเฮาไปร้านเฮาก็กินเบิดคือเก่า มันก็เป็นหยังก็บ่รู้ นี่นะคะ อืม หอมหลาย หอมค่ะ แต่เราก็จะใส่เมล็ดเจียด้วยนะคะ เพิ่มอ่าธัญพืชเข้าไปนิดนึง อันนี้แช่ไว้แล้วนะคะ ปกติแล้วติ๊กกะอีกินกับเอ่อนม นม นมพืชนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มากินกับโปรตีนพืชให้ทุกคนดู อร่อยนะคะ ผู้ใดอยากกินกะเดี๋ยวอีแปะตะกร้าไว้ให้เนาะ อร่อย หอม กินง่าย ผู้ใดกินโปรตีนที่เคยกินแบบหนืดๆอ่ะ ลืมอารมณ์นั้นไปเลย คืออันนี้กินง่ายแล้ว ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นคนกินโปรตีนยากยากอืมกินกับน้ำเย็นหน่อยๆ เพราะไอ้มอย โอ้ย แซ่บปะแข้งค่ะ